บทสวดสำหรับผู้เกิดวันอาทิตย์ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยันจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชากุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชากุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชากุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ